กำลังจะทำการ รองพื้นด้วย suspensor นะครับ suspensor ของ สีซามูไรนะครับขัดแค่ความเงาออกนะครับ และจะทำการพ่นทันที suspensor ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการยึดเกาะของตัวสีนะครับ แล้วเรามาลองดูกันเลยครับ
จากกินงานวันคืบหนึ่งก็อีกคืบคืบ
อ่า คืบครึ่งนะครับนี่ครับพ่นไปแล้วหมุนไปด้วยครับ ตอนนี้ วิทยากรนะครับสาธิตในการพ่นเดี๋ยว
พ่นง่ายเกินพ่นนิดเดียวแบบเข้มแล้ว
ครับตอนนี้เราเตรียมพื้นเสร็จแล้วทั้งสองล้อนะครับแล้วทิ้งระยะเวลามาประมาณสิบกว่านาทีนะครับก็จะเตรียมทำการพ่นสีจริง
เอาพ่นข้างนี้กันนะ
ครับตอนนี้เราพ่นสีจริงครับ ตอนนี้การพ่นนะครับควรจะเก็บพื้นที่เล็กๆก่อนนะครับง่ายต่อการพ่นในการที่เราจะไล่สีจริงทั้งหมดนะครับ นะครับตอนนี้ นักเรียนนักศึกษาเรากำลังพ่นในส่วนของ พื้นที่จุดเล็กๆนะครับแล้วก็จะเก็บพื้นที่ เยอะครับตอนนี้ ครับดูความเงาของสีครับ สวยงามมากครับตัวนี้น้ำเงินแก้วครับ
ขยับเกียร์สามแสงขยับ ว่าเรา เราต้องการ
ครับตอนนี้สีจริงพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือในการเคลือบ
โอ้พ่นสีที่เขาว่าถึง เปิดแสงซองเบิ่งเพราะว่า
แลกเกอร์อีกสักรอบหนึ่งครับดูประกายที่เกิดขึ้นครับ
บางเทียมุมแสงมัน ซองว่าเปิด
แม่นเวลาเวลาเวลาพ่นผมผมบ่เห็นมุมแสงมันมันสะท้อน
มันพอเห็น มันต้องเอาแสงซอง
อันนี้เป็นประกายออกมาสวยงามมากครับเดี๋ยวรอแลกเกอร์เคลือบอีกสักรอบครับ สวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ตอนนี้ชิ้นงานเรานะครับทั้งสองชิ้นได้พ่นสีจริงเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือขั้นสุดท้ายในการที่จะ ลงแลกเกอร์นะครับหรือพ่นแลกเกอร์เพื่อเคลือบเงาแล้วเคลือบความคงทนให้กับสีจริงของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพ่นกันครับซ้ำ กับการทำให้ hardener ครับ
เราปิดไว้
เพื่อที่จะไปครับตอนนี้เราพร้อมที่จะ ทำการเพิ่มแลกเกอร์เข้าไปแล้วครับ
รอ
ไอ้เขาเปลี่ยนหัวได้บ่
ว่าไรเออว่าว่าว่าเปลี่ยนลองเปลี่ยนจากสีเดิมจะใส่หัว ความแรกจะต้องไปเฝ้าตามหัว
ครับตอนนี้เราลงแลกเกอร์รอบแรกไปแล้วนะครับ ก็จะรอให้ แลกเกอร์ชุดแรกนี้เซตตัวประมาณสักสิบนาทีนะครับ แล้วก็จะทำการ เช็ดรอบที่สองนะครับ เคลือบซ้ำรอบที่สองก็จะเงาวับขึ้นมาทันทีครับ เดี๋ยวเราค่อยดูชิ้นงานจริงครับ อีกประมาณสิบนาทีครับ ตรงนี้นะครับ ความผลสำเร็จนะครับ น้ำเงินแก้วมาแล้วครับ ตอนนี้
น้ำเงินแก้วบ่เนี่ย
ครับผม เราทิ้งไว้
นี่นี่นี่อ๊อฟติดต่อซื้อพวกคนน่ะติดต่อซื้อสีตัวนี้เนี่ย
หนึ่งคืนครับ
สักสามป๋อง
ได้ครับ ผลสำเร็จทั้งสอง นะครับ เงาสวยงามมากครับ จะเป็นเงา ระยิบระยับเลยนะครับ